วันนี้เราจะมาทำ1วันให้เราเหมือนเป็น tourist นะคะ วันนี้จะไปไหนมึง
วันนี้จะไปญี่ปุ่น
อันนี้คือญี่ปุ่นมากเลยอะ ตึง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 
เรามี เป็นสวนแบบเซนกัน
โอ้ยตายละชีวิตนี้ดีไหมคะพี่ปาย
ชีวิตดีดีเลย
แล้วเป็นไงอันนี้คือยังไงอยู่ดีเช้า มึงมีเรื่องผีในโรงแรมมาเล่าให้ฟังปะ
กูเคยมีเราก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนเข้าห้องน้ำเสร็จกดน้ำ
โอ้ยกลัวไม่เอาอ่ะ
มึงกูมีเหมือนกัน เออ ก็คือช่วงนั้นน่ะ คือเขาจะเป็นคนที่ทำละครเกี่ยวกับผีประจำ เพราะฉะนั้นเขาจะเจออะไรอย่างนี้บ่อยมาก
ใช่
ไหนเล่าซิ vlog อ่ะไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ เนื่องด้วยอากาศเริ่มเย็น
แบบ
ดูชุดเนสิ
ชุดเหมือนจะหนาว
เย็นปะ
กูเหมือนอยู่นิวยอร์กอะของพวกมึง
แต่กูเป็นย้อนแยงนะ เพราะว่าเดี๋ยวกูไม่รู้กูจะหนาวหรือว่ากูจะร้อน
แล้วมึงล่ะ
กูเหรอเป็นผู้หญิงหวานๆอยู่ปารีส
แต่มึงต้องจับพวงมาลัยก่อนอีผู้หญิงว่ะ
อ๋อ
น่ากลัวมาก
วันนี้จะไปไหนมึง
วันนี้จะไปญี่ปุ่น
กูอยู่นิวยอร์กมึงไปญี่ปุ่นอ้าวงงแล้วเนี่ย
เออ จะไปเรียวกัง
วันนี้เราจะทำให้เหมือนประหนึ่งว่าเราเป็น tourist ไง เพราะว่าตอนนี้เขาก็เปิดประเทศกันแล้วว่า tourist
แต่ญี่ปุ่นไม่เปิด
ใช่ ยังไปไม่ได้
เราก็เลยต้องไปญี่ปุ่นต่อวันนี้อียิปต์ก็เลยได้ที่นะคะคือการไปเปิดโรงแรมที่เป็นเรียวกัง
ประหนึ่งไป เตเค
แต่ว่าที่แรกที่เราจะไปแวะก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมอ่ะ คือที่ที่เราสามคนน่ะเคยไปทำ vlog ครั้งแรกด้วยกัน ไปแดกสโคน
เทปไหนนะ
เทปน้ำหอมตอนนั้นไปในเออากแดดเริ่มต้นว่าแบบถ้าเราทำด้วยกันมันต้องน่ารักแน่เลย
น้ำหอมหัวดอไง
อะค่ะเดี๋ยวไปย้อนวันวานกันนะคะเย้
มึงชุดนี้คือเหมาะกับกูกับปายปะ
ไม่เหมาะเลยเห็นยังไงก็ไม่เหมาะอันนี้คือญี่ปุ่นมากเลยอะจะดา เฮ้ยมึงรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆอะเฮ้ยมันน่ารักเนาะเนี่ยมันคือภาษาอังกฤษแบบลายมือญี่ปุ่นอะ
แต่ แบบคนญี่ปุ่นเขียน
ใช่รู้ใช่ป่ะตอนอยู่โรงเรียนคนญี่ปุ่นมันเขียนแบบนี้จริงๆ อิชิโกะคืออะไรหรอ
สตรอเบอรี่
อ๋ออิชิโกะทำเสียงแบบนี้ทำไม เราชอบ detail ของร้านนี้มาก เขามีแบบ outdoor เว้ย พวกเราเข้ามานี่หน่อย กลับเข้ามาร้านเดิมนะคะ จากไปในแอดแดกเป็นไหนเล่าสิ คิวอะมึงแล้วเอาจริงคือกูเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากเลยอะ
เออเทปใช่ไหม
คือเพื่อนญี่ปุ่นอะของพวกเราแบบเขาจะมีไปถ่ายรูปตู้สติกเกอร์เสร็จเขาแปะใน schedule book อะ
เออแปะ พุริกุระ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วเขาก็จะเขียนไดอารี่เสมอเวลาเขาไปดูหนังกับผู้ชายอะเขาก็แปะเว้ย
บรรยายความรู้สึกเก็บเอาไว้
เขาก็เขียนบรรยายความรู้สึกเก็บไว้จริงๆ
เฮ้ยชอบอันเนี้ย Anatomy of Love
มึงอยากได้อันไหนไหมเราซื้อให้
จริงเหรอ
อุ้ยอันนี้ง่ายอันนี้คือนิโคลัสเป็น lion
หัวฟูฟูเหมือนนี้
เอาที่เหมาะกับปะอุ๊ยมีแมวด้วยอ่ะอันนี้เป็นไป เราซื้อให้ทุกคนนะ อุ้ยกูขอมั่งดิ น่ารักอ่ะ
อ่ะกูเจอหนังสือเหมาะกับมึงละเนะไข่ดาว กูเจอหนังสือเหมาะกับมึงละไปพรีเมียม
เออบอกกูจริงหนึ่งสอง
อุ้ยนี่ได้แล้วอ่ะอุ้ย
So cute
มาแล้ ว thank you เป็นวันชิวๆนะคะ
ไป cafe ต่างประเทศ
ทำไมญี่ปุ่นอ่ะมันร้อนจัง
วางเลยค่ะ
ตอนนี้คือแดดแรงมาก
ありがとうございます
ร้อนอ่ะมันคือ mood ของการไปเที่ยว holiday เว้ยเวลามึงไป holiday มึงจะเพี้ยนผิดปกติกูขอให้ทุกคน
ไม่มึงเพี้ยนเป็นปกติ
เพี้ยนด้วยเดี๋ยวนี้ตึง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 แล้วนี่มึงอะไรตกลงมึงอยู่ภูเก็ตหรือที่ไหนอีฟชอบเลยแหละนั่งตากแดดแล้วถามกูหน่อยว่ากูชอบไหมอะเป็นที่อะไรอะกู
เขาให้นั่งตรงนี้
อะไรเนี่ยอะไรเยอะแยะเนี่ยกูงงไปหมดละเราอยากไปทำอาหารญี่ปุ่นให้โน้ตกินและอันนี้มันง่ายแค่ใส่ก็อร่อยเลยไปต่อค่ะเดี๋ยวพวกเราจะไปเช็คอินกันเนาะ
ขอแวะซื้อขนมก่อนได้ปะ
ได้แต่เราต้องเป็นอะไรที่ญี่ปุ่นนะเพราะเรารู้สึกอยากอยู่เมืองนอกขนาดแมวยังดูญี่ปุ่นอะฮัลโหลこんにちはおはよう猫ですはいโอ้
น่ารักจังเลย
นี่น่ะเหรอที่เธอบอกว่าเธอจะพาฉันมาซุปเปอร์ญี่ปุ่น
Yes
อันไหนดีอ่ะ กูอยากทำซูชิอย่างเงี้ยเป็นอ่ะ
กูทำเป็น
อุ้ยสอนไม่ดี
มึงถ้าซื้อข้าวญี่ปุ่นไปเข้าไมโครเวฟเว้ยมึงต้องซื้อ pattern แบบนี้ไปกูมีที่บ้าน
เดี๋ยวจะให้พี่ไปสอนทำ
ขอทำหนึ่ง EP
ง่ายมาก
ทำข้าวปั้นญี่ปุ่นรอนะคะ
น่ารักมาก
เธอเรา staycation กันแค่คืนเดียวนะพี่ยิบพาไปดูขนมที่อร่อยได้ไหม
เดี๋ยวไปดูก่อน
ไป section นู้น
เงินทอด
ปลาเงิน
อันนี้คือปลาเงินเหรอ
เอาไปทอดในหม้อทอดดิอร่อยนะมึงหรือไม่งั้นเราซื้อพวกแกงกะหรี่เข้าไปทำในโรงแรมไหมล่ะ
เออชิราชิไง
โรงแรมเราอะเป็นแบบ service apartment เหรองงไม่ใช่
มียี่ห้อแนะนำปะ
จริงๆอ่ะกูจะชอบคิดถึง cup noodle เพราะเวลาอยู่เมืองนอกอ่ะมันจะมีแต่ยี่ห้อแบบเลือกไม่ได้อ่ะรู้ใช่
คัมนูเดิลเออใช่
ราเมน
ดูเป็นทงคัตสึ
เราตามพี่ปายเพราะพี่ปายเลือกอะไรก็อร่อยไปหมดอ่ะ พี่ปาย
อะไรอ่ะ
กูเป็นคนชอบกินมากเลยมึง
มันคืออะไรวะมึงกูไม่เคยแดก
มันจะเป็นเหมือนข้าวโพดเว้ยที่มันเป็นแท่งอร่อยสุดๆ
เออ
เออน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวไปเช็คอิน
เนี่ยเป็นญี่ปุ่นด้วยนะ
นี่คือตั้งใจใส่มาเพื่อญี่ปุ่น
ใช่ อ๋อ นี่เป็นห้องเหรอเนี่ย เฮ้ยป้ายเหมาะมากกับตรงเนี้ย อันนี้ถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็คือแบบสามารถกินได้เขาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ Hi สวัสดี Hi พวกเราดูเข้ากับชุดแบบนี้เหมือนกัน
จริงๆค่ะเหมาะกับเรามากเลยค่ะพี่ยิปซี
ไปเดินเล่นกันค่ะ สวย ละมุน
เป็นสวนแบบเซนกัน
ถึงแล้วนะคะ ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรมจีปุงนะคะ
โรงแรมแล้วกังนะคะ
เดี๋ยวไปแช่ออนเซ็นกันดีกว่า
เฮ้ยนี่เขามีออนเซ็นนะแล้วเขาก็จะแบบ
มีเกลือให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยน่ารักเป็นไรยิบดูเรียบร้อยผิดหูผิดตานะเฮ้ย มันแบบออกแรงมากอ่ะเหมือนตกมาจากภูเขา อันนี้เขาบอกให้เปิดแบบทั้งร้อนทั้งเย็น
ใช่ จะได้น้ำที่อุ่นพอดี
โอ้นายออกใครได้ลงอ่างก่อน
อันนี้ไม่ได้ลงกูกับมึงก็เป่ายิงฉุบกัน กูได้ลงกูชนะ
จริง
ลงอ่างกับพี่ไหมคะ
ๆโอ้ยตายละชีวิตนี้ดีไหมคะพี่ปาย
ดีดี
แล้วเป็นไงอันนี้คือยังไงอยู่ดีเช้า
ยืนต่อคิว
อุ๊ยตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ
อะไรอะ ของไอ้ปาย ไอ้ปายมันแดกที่มึงซื้ออันที่มึงชอบที่สุด
ว่าแล้ว
อร่อยอ่ะ
มันคือข้าวโพด
ทำอะไรกันอะ สบายไปปะ
มึงว่ามัน on air ได้ไหมเนี่ยมันจะโดนแบบโดนเบลอเป็นวุ้นเป็นแบบ
ได้
nudity 18บวกกูลืมถอดที่แปะนมแล้วตอนที่แปะนมมันลอยอยู่ในอ่าง
เธอไหนๆเราก็ญี่ปุ่นขนาดนี้แล้วเราต้องมีชื่อญี่ปุ่นเหมือนของตัวเองนะทุกคน
เราอยากชื่อเนโกะซึ่งแปลว่าแมว
เนโกะ
เธอชื่ออะไร
คาปูริโกะ
งั้นกูต้องเป็นกูริโกะแล้วล่ะไอ้สัส
รู้สึกเหมือนพวกเราอยู่ในทริปที่แบบประหยัดเงินอะแบบมาอยู่ในโรงแรมญี่ปุ่นเราก็แบบพยายามแบบซื้อขนมมาเองซื้อนี่มาเองแล้วแบบมีมาม่าอะไรอย่างเงี้ยกูรู้สึกเหมือนเราเป็นแบบนักศึกษามาเที่ยวจริงๆอะอิตาดากิมัสกินได้เลยค่ะ
มีขนมฟรี มีของงานเพิ่ม
อยากกินด้วย
กินตอนดึกนี้ไม่กลัวหรอ
เฮ้ยเที่ยวไม่เป็นไรหรอกนานๆที
เฮ้ยโห ชุดเราน่ารักเนอะ
เฮ้ยนัดกันใส่สีชมพูเหรอนี่ไม่ได้นัดกัน
ชุดเราน่ารักเนอะ
เอออยากอยู่ด้วยอ่ะ
วันนี้เป็น vlog ที่อาจจะดูเหมือนงงหน่อย เพราะพวกเราไม่เคยทำ vlog แบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในโรงแรมแล้วมึงมีเรื่องผีในโรงแรมมาเล่าให้ฟังปะ
กูเคยมี
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วเดี๋ยวไฟดับอีกนะ
แต่
กูวิ่งเลยนะ
ก่อนเราจะมาฟังเรื่องผีพี่ปายอะเราขอแนะนำเมนโทรตัม
เป็นโลตาตามมึงติดสำเนียงญี่ปุ่นแล้วเหรอ
Mentholatum Melty Lip Cream นะคะ มันคือลิปสำหรับทาก่อนนอน กูชอบความรู้สึกของครีมมันมากแหละมึง มันมี
ใช่
multi ceramide ceramide มันทำให้แบบมันแข็งแรงอะ
แข็งแรง
เพราะว่าจริงๆแล้วอะระหว่างที่เรานอนอยู่อะมันจะละลายแล้วก็เหมือนเติมน้ำความชุ่มชื้นให้กับปากของเรา
คือเขาเหมือนไปทำปฏิกิริยากับอากาศ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นไปอีกอะคือเราอยากให้มองปากอะเป็นเหมือนผิวหน้าเนาะ คือมันต้องการการดูแลและบำรุงทุกวันอะบางคนคิดว่าแบบค่อยทาลิปตอนที่ปากแห้งก็ได้
อืม
แต่จริงๆแล้วมึงต้องทาทุกวัน
ก่อนนอนนะมันเป็นหนึ่งใน night routine ของเราเลยคือทาลิปโบกเยอะมาก
กูเชื่อจ้ะปาย กูเชื่ออะ insert รูปตึง
คือกูบอกที่ปากเยอะมากจริงๆเพราะว่ากูเป็นคนไม่ชอบให้ปากแห้งแบบกูรู้สึกว่ามันไม่มีเสน่ห์เลยผู้หญิงที่ปากแห้งอะแล้วกูจะบอกเลยนะว่าตัวเนี้ยลิปครีมของเขาเนี่ยตื่นเช้ามามันยังอยู่เว้ยแบบกองอยู่บนปากมึงเลยอะ
อ๋อใช่ <laughs> กองเลย
จริงๆว่ามันคือชุ่มชื้นแต่ว่าตอนนั้นนะคือเขาเติมน้ำให้กับปากเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่า texture มันดีจริงๆนะมันเนียนมากแล้วก็มันไม่มีน้ำหอมเลย
มึง get ป้า texture เขามันไม่ใช่แค่แบบเคลือบข้างบนอะมันเป็นครีมที่แบบมันเหมือนซึมสู่ผิวมึง
เออใช่
แต่ก็ยังทิ้งความนุ่มอยู่อะ
มันเหมือนเติม moisture ให้ผิวแต่ผิวคือปาก
แต่เป็นปากถูกต้องขออนุญาตอ่านข้างหลังนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
ชอบอ่ะ
work คือเขาบอกว่าล็อกความชุ่มชื้นไว้ได้ยาวนานเพราะเขามีเทคโนโลยีชื่อว่า Moist Bank Technology
คือ
ซึ่งมันเป็น เทคโนโลยีที่มีเฉพาะใน
Moist Bank
Mentholatum อันนี้เลย
Love
อันนี้ที่พวกเรามาแนะนำก็คืออันที่ปราศจากน้ำหอมอย่างที่รู้ว่าพวกเราเป็นพวกชอบแบบไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์
ถูกต้องค่ะ เขามีหลายกลิ่นมากๆนะคะแต่ว่าเราอ่ะมองว่าการที่ปราศจากน้ำหอมและแอลกอฮอล์คือบางคนอ่ะมันมีคนแพ้นะเว้ยกูเคยแพ้ลิปมึงเคยแพ้ลิปกันปะ
แพ้เรา
ไม่
กูเคยแพ้
แพ้แล้วเป็นขุย
ของเราแพ้เป็นตุ่มน้ำใส
อ๋อแล้วเป็นขุยตลอดนั้นคือแพ้เหรอ
มีสิทธิ์แล้วก็เป็นตุ่มน้ำใสขึ้นที่บนปากของเราตอนนั้นเราแพ้เพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะใส่ส่วนผสมของน้ำหอมแต่อันเนี้ยรับรองว่าไม่แพ้
ฝากเอาไว้หาซื้อได้ทั่วไปเล
ถูกต้องค่ะ
ย
Mentholatum นะคะ Melty Lip Cream เขาเรื่องผีใช่ กูเคยไปถ่ายละคร อะไรอะ
คุณโอพร
มึงไม่เคยไปหรอเวลาถ่ายละครแล้วมึงไปเจอละคร
กูเคยไงแล้วกูนอนคนเดียวแล้วกูนอนไม่ได้เลย
กูนอนกับเพื่อนเว้ยตอนที่กูเจอตอนอยู่นั้นอยู่ในโรงแรมที่เขาใหญ่ที่นึงขอไม่บอกว่ามันคือที่ไหนตอนนั้นน่ะคือกูนอนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงด้วยกันเขาก็บอกเราแล้วแหละว่าเขาจะแบบเป็นคนนอนเงียบเขาก็เกรงใจเราเนาะเวลาไปด้วยกันมันไม่ได้เหมือนเราไปนอนด้วยกันมึงจะทำที่อะไรก็ได้เพราะว่าเราก็เกรงใจกันละกันกูได้ยินเสียงคนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็กูคิดว่าเป็นเขาแต่ลุกขึ้นมาตลอดคืนแล้วก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนเข้าห้องน้ำเสร็จกดน้ำแล้วกูก็ลืมตาขึ้นมานิดนึงแล้วกูก็เรียกเขาเฮ้ย โอเคไหม
เออ
มึงเขาไม่ตอบเว้ยสรุปแล้วอ่ะคืนนั้นเขาไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยเว้ยมึงเคยลุกไปเข้าห้องน้ำใช่แต่ว่ายกเว้นเวลาไปกองละครกูจะนอนไม่สนิทตอนที่กูจะต้องตื่นตีสี่ตีห้ามันจะไม่เชิงว่าไม่หลับสนิทแต่กูรู้ตัวเวลามีคนลุกเวลามีคนเดินอย่างเงี้ยกูรู้ตัวแล้วมึงรู้ไหมว่ากูได้ยินเสียงแบบเนี้ยหลายครั้งมากที่กูไปนอนโรงแรมนี้ไม่ว่ากูจะนอนกับใคร
แต่ปกติอะมึงเป็นคนนอนสนิทอยู่แล้วอะ อืม เกต ไปที่นี่ทีไรคือเจอทุกทีเหรอ
กูได้ยินเสียงนี้ทุกครั้ง
แล้วมึงพักที่นี่บ่อยเหรอ
2 ปีอะกูถ่ายละครอะแต่กูพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการไปนอนนอกจากว่าแบบจำเป็นจริงๆต้องถ่ายพฤหัสศุกร์เสาร์
ไม่มันมีช่วงนึงมันถ่ายละครเขาใหญ่ตลอดไง
และเจอกันทุกครั้ง
อาทิตย์จริงๆเจอกันทุกครั้งกูเคยได้ยินเสียงอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่ง
แม้กระทั่งเปลี่ยนห้องนอนด้วย
ใช่เขาน่าจะตามกูแหละ <laughs> กูเคยได้ยินเสียงแบบเนี้ยอีกครั้งหนึ่งตอนไปถ่ายละครที่เขาใหญ่อีกเหมือนกันแต่อันเนี้ยไม่ใช่ในโรงแรมนะแต่กูอะเข้าห้องน้ำตรงนั้นมันเหมือนมันเป็นโรงเรียนร้างกูก็เข้าห้องน้ำเว้ยเหมือนแบบปวดท้องนิดนึงอะว่านั่งแล้วห้องน้ำอะมันจะยาวแบบ
เอง
5-6 ห้องประมาณนั้นกูน่าจะเข้าห้องประมาณห้องที่2เว้ยแล้วตอนนั้นอะคนที่เข้าฉากอะเขาก็เข้ากันไปหมดแล้วเหลือนักแสดงแค่ประมาณ2คนก็คือกูแล้วก็อีกคนนึงแล้วพวกช่างแต่งหน้าทุกคนก็จะไปอยู่หน้าเซตนึกออกปะ
เออ
กูก็ไปเข้าห้องน้ำเว้ยตอนนั้นประมาณ4 ทุ่มละแล้วกูก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องน้ำสักพักหนึ่งกูก็ได้ยินเสียงคนกดน้ำแต่เป็นชักโครกแบบที่กดแล้วมันดันน้ำแรงๆอ่ะแล้วกูก็เรียกแต่กูเรียกชื่อนักแสดงคนนั้นเพราะว่ากูเข้าใจว่าเป็นคนนั้นแหละเพราะมันไม่มีใครแล้วมึงในกองอ่ะ
อ่ะ อ่า อ่า
เออ
คือกูก็เรียกเว้ยเขาก็เงียบใส่กูมันเป็นนั่งยองอ่ะ
เออ
สิ่งที่กูทำคือกูก็เรียกเขาประมาณ 2 ครั้ง
มึงก็เลยก้ม อย่าบอกนะมึง
กูอยู่กับเรา
ใช่
ก้ม
ก้มลงไป
กูก้มกูเรียกเขาประมาณ2
ดู
ครั้งแล้วคือมันไม่มีเสียงใครตอบกูกลับมาเลยกูก็คิดในใจเป็นเหี้ยอะไรไม่ตอบกูสิ่งที่กูทำคือกูก้มลงไปเว้ยแล้วกูมองที่พื้นที่มันจะเป็นที่เห็นน่ะ
กูเกลียดห้องกูเกลียดผีในห้องน้ำที่สุด
มึงรู้ไหมว่ากูไม่เห็นขาใครเลยแล้วกูมองรอบเลยกูนึกว่าเขาออกไปแล้วแต่กูไม่ได้ยินเสียงประตูเปิดมึงเข้าใจปะคือเวลาคนเรามันจะเปิดประตูมันก็ต้องคลายล็อกอะกูไม่เห็นเท้าใครเลย
หรือชักโครกลั่น
ไม่น่าใช่เพราะกูได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาแล้วสักพักก็กดน้ำแต่กูอ่ะเหมือนมั่นใจว่าเขายังไม่ได้เปิดประตูล็อกออกไปกูก็เลยหันไปมองคือมึงไม่มีเท้าใครเลยเว้ยคือกูเงียบเลยตอนนั้นคือกูขี้หดขี้หายแล้วอ่ะตอนนั้นอะ
ถ้าตอนนี้ห้องน้ำชักโครกลั่นมึงจะทำไง
กูรักนะแต่กู <laughs> กูรักพวกมึงมากนะแต่กูก็ไปนะ
แล้วกูอ่ะก็เดินกลับไปถามน้องเขาว่าแบบน้องเมื่อกี้ได้เข้าห้องน้ำป่ะเขาบอกหนูอยู่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยคือกูเข้าห้องน้ำกับใครไม่รู้อ่ะ
เออ
โอ้ยกลัวไม่เอาหรอกว่า
มึงกูมีเหมือนกันเออก็คือช่วงนั้นน่ะคือเขาจะเป็นคนที่ทำละครเกี่ยวกับผีประจำเพราะฉะนั้นเขาจะเจออะไรอย่างนี้บ่อยมากเขากับทีมเขาเจอจนชินมีเรื่องหนึ่งกูไปเล่นกับเขาเรื่องนั้นกูเล่นเป็นผีอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็เหมือนกับอ่ะก็ทำงานปกติไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นถ่ายอยู่แถวโซนเมืองเก่ากูก็นั่งอยู่แถวมอนิเตอร์ใช่ป่ะแล้วก็จะมีคนเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลา
ใช่
blocking block shot อ่ะมันก็จะมีคนไปเหมือนแบบไปดูโลทีนี้ก็มีคนไปเล่นไปเล่นคือปกติสมมติว่าเรากำลังจะไปเล่นอ่ะมันจะมีคนอยู่หนึ่งคนอ่ะที่ไปอยู่ประกบเรา
อืม
เออเพื่อดูเหมือนแบบห้ามเดินนะครับอะไรอย่างนี้หรือกันหรือทำทุกอย่างให้พร้อมมันก็มีคนนั้นนะที่ไปอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งที่จุดที่เราเดี๋ยวจะต้องไปถ่ายเว้ยสมมติไอเอเฮ้ยเอมึงคนข้างๆมึงอ่ะให้เขาออกจากเฟรมไปดิแล้วเอก็หันไปแล้วก็แบบก็บอกกลับมาผมอยู่คนเดียวครับพี่
เออเออเออ
ตอนมืดปะ
เฮีย
ไม่ดึกด้วย2-3 ทุ่มอะมึงยังไม่ใช่แบบมืดเงียบแล้วคือหน้ามอนิเตอร์คือแบบได้ยินเสียงคุณเออะตอบรับกลับมาผมอยู่คนเดียวครับพี่คือตอนนั้นอะไม่รู้ใครจะหลอนคือฝั่งเนี้ยมันหลอนมันมีหลายคนแต่อีเออะมันอยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียวครับพี่ หลอนมันอยู่คนเดียว
สงสารเอ กูบอกพี่หนูไม่อยากไปตรงนั้น
หวังว่าวันนี้ทุกคนจะจุใจนะคะ
หนูไม่อยาก
กูอยากให้ทุกคนอ่ะเขียนเรื่องผีกันมาเล่าแบบจุๆเลยอ่ะ เจอผีในโรงแรมแบบไหนอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี EP หนึ่งอ่ะ พวกเราจะมาอ่านเรื่องราวของคนทางบ้านให้ฟัง
EP นี้ไม่มีกูได้ปะต้องมีมึง
เฮ้ยดี
ต้องมีมึง
มึงอยู่ในจุดที่มึงก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ
ไม่แต่ไม่อยากแล้วเคยเจอแบบเขย่าเตียงปะล่ะ
มึงเคยเหรอ
เพื่อนข้างๆห้องเจอกันเต็มเลยไม่ได้เจอห้องเดียวด้วย
กูเคยถ่ายละครกับพิงกี้เว้ยแล้วมันเป็นโรงแรมที่ทุกคนบอกว่าแบบน่ากลัวมากต้องแก้ผ้าผีจะไม่มาพิงกี้บอกว่าบ้าพี่กี้ไม่ค่อยเชื่อสุดท้ายกี้อาบน้ำเสร็จกี้แก้ผ้าเดินออกมา
นี่เรื่องจริงปะเนี่ย แล้วเขาเขย่ากันแล้วมึงโดนเขย่าปะ
กูไม่โดนแต่กูรู้สึกว่ามีแน่ๆ
ทำไมเขาเขย่าถูกเตียงวะคือบางทีมันไม่ได้อยู่ในห้องเดียวอะ
กูไม่เคยโดนเขย่ากูเคยโดนดึงผ้าห่ม
โอ๊ยอันพอแล้วคนอยากรู้ชัวร์ไม่ให้รู้หรอกบ้านฝากเมนอนละทำด้วยค่ะ
โอเค โอเคอย่าลืมนะอย่าลืมนะเมนโทรามถ้ำนะคะ
Melty Lip Cream นะคะปากเราก็จะแบบว่าชุ่มชื้นนะคะ
ไม่ใช่ยาดมหรอ
นอนกันเถอะ
ยิบเอาปากมาดูดิ โอ้โห
แต่ตอนเนี้ยล้างตาก่อนดีดอก
อ๋อโอเคโอเคไปล้าง
ไปล้างหน้าก่อนกูจะไปนอนไป
ล้างตาก่อนแต่ทาลิปแล้วนะเดี๋ยวทาอีกบาย ทำไมเป็นคนสบายจังอะ
It's a holiday.
It's a holiday. It's a holiday ดาอ่าอ่าอ่า
โอ้ยเธอดูเป็นกุลสตรีมากเลยอะค่ะ
ชาค่ะ
จะรินชาให้เหรอคะ โอ้ย かわいいです。
น่ารัก ありがとう。